กับสติปัญญาของนักปราชญ์ราชบัณฑิตและพระมหากษัตริย์ หลอมรวมเอาความต้องการของคนส่วนใหญ่ มาผนึกกันเข้า กับความถูกต้องมีคุณธรรมแล้วทำให้เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับพ่อแม่พี่น้อง พระมหากษัตริย์จึงไม่ใช่เป็นเพียงบุคคล แต่เป็นธรรมะที่แสดงออกมาในรูปของบุคคลครับพ่อแม่พี่น้อง การแสดงพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยามที่แท้แล้วก็คือแสดงหลักการอันเป็นเนื้อใน ของหลักประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า รัฐบาลตั้งอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ เพื่อนพี่น้อง ประชาชนจำนวนหนึ่งที่สนับสนุนรัฐบาล ก็ควรจะได้เริ่ม มีสายตากระจ่างชัดแล้วว่า รัฐบาลนั้นตั้งอยู่ในมิจฉาทิฏฐิควรละควรเลิกควรวางเสียจากการสนับสนุนนี้แล้วหันกลับมาสู่ธรรมะร่วมกันจรรโลงให้ธรรมะกลับมาประดิษฐานขึ้นโดยเร็วด้วยการร่วมกันปฏิรูปการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจของประเทศให้ประเทศไทยตั้งอยู่อย่างมั่นคงในธรรมะสถิตสถาพรครับพ่อแม่พี่น้อง การตั้งสัตยาธิษฐาน การต่อสู้ของปวลมหาประชาชน การพิทักษ์รัฐธรรมนูญ การต่อต้านการใช้อำนาจทรราช และการที่จะ ยืนยันให้รัฐธรรมนูญบังคับได้อย่างชอบธรรม ด้วยการใช้ อำนาจต่อต้านรัฐบาลทรราชโดยสันติวิธีนี้ แท้ที่จริงแล้ว ก็คือการแสดงพลัง การแสดงเจตจำนงอันแน่วแน่ ให้ธรรมะและความถูกต้อง กลับคืนขึ้นครองแผ่นดิน โดยไวครับพ่อแม่พี่น้อง นายกรัฐมนตรี ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้ที่มาทำหน้าที่รักษาการ ก็ไม่ใช่ผู้มีคุณสมบัติ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ มวลมหาประชาชน จึงเรียกร้อง ให้ ทุกฝ่าย ทุกคนที่เกี่ยวข้องทำการทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้มีรัฐมนตรี มีนายกรัฐมนตรีที่จะนำธรรมะกลับคืนมาสู่แผ่นดินโดยไวครับพ่อแม่พี่น้องเราจงตั้งใจมั่นสนับสนุนความคิดนี้ต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณครับ